ผมเข้ามาในเกมที่มีชื่อว่าDesign It นะครับผมใช่ ซึ่งผมเห็นว่าเกมมัน ใหม่ผมไม่ได้สนใจหรอกแต่ ผมคิดว่ามันน่าจะอ่านได้ เมื่อกี้ผมอ่านละ ธีมของมันคือสีทองผมรู้แล้วผมจะแต่งตัวให้เป็นสีทอง สีตัวเนี้ยอันนี้เป็นสีเหลืองอ้าวไม่ใช่สีเหลืองเมื่อกี้หายไปไหนสีเหลืองเนี่ย อันนี้เป็นสีเหลือง body ต้องเป็นประมาณนี้เลย ร่างกายเราต้องแข็งแรง wearing item ทำไมมีของให้กูใส่น้อยจังเลย กางเกงไม่ต้องใส่ต้องใส่ด้วยโอเคหมวก แต่งธีมสีทองเหรอ ตัวผมโอ้โหเหมาะกับเป็นผู้หญิงชัวร์แต่งตัวแบบนี้ โคตรสุดเท่ไม่มีสิ่งไหนบนโลกใบนี้ที่เท่มากกว่าผมอีกแล้วเนี่ยแล้วมันเสียตังค์ไอ้เหี้ยแล้วผมไม่มีตังค์เลยผมมี70แล้วกูจะแต่งยังไงเข้าธีมสีทองนี่อันนี้โอ้โห นี่ดีกว่า เอานี่ออก เฮ้ยโอ้โหสุดคูลทำไมมันเท่ได้ขนาดนี้วะเนี่ย จริงๆนะ แล้วก็อีกอันนึง คือมันส่วนมากมีแต่ของเสียตังค์เหรอกูถามจริงมีเวลา1 นาทีโอ้โหผม มันให้เวลามาเยอะเกินไปนี่เม็กซิโกเม็กซิโกชอบทองโอ้ยเหี้ยแพงเกินกูใส่ไม่ได้ เนี่ยกูก็แต่งได้อยู่แค่อ๋อนี่ไงมีเสื้อนี่ว่ะ เสื้อสีทองอ่ะ นี่ไงกูได้เสื้อสีทองละ สุดเท่แล้วก็กางเกง สีทองนี่ไง5 บาทซื้อเลย โอ้ยทำไมมันสุดคูลได้ขนาดนี้หน้า อันนี้คืออะไร ไม่เอาไม่ใส่ไม่ใส่ ตู้กลับมาอ้วนอีกแล้วอุ้ยนี่ดีกว่า ผมไม่ได้มันเสียตังค์อ่ะ ผมหาร่างกายก่อนนี่แล้วกัน อ๋อมันอ๋อเข้าใจไม่ได้ไม่งั้นไม่ใส่แล้วกัน body โอ้ยแล้วหน้าแต่ละหน้าแม่งโอ้โหโคตรแพงกูไม่มีตังค์ แม่งเลย โอ้โหเลย11 วิผมไม่รู้ต้องแต่งอะไรละผมว่าแค่นี้มันก็มีเสน่ห์พอแล้วนะผม submit design เลย พร้อมแล้วชนะแล้วผมอะเฮ้ยแม่งแต่งตัวก๊อปผมอะทุกคนดูดิโอ้โหแม่งบังอาจมากเกินไปแล้วเดี๋ยวทุกคนเนี่ยเราจะมายืนโชว์กันตรงนี้ใช่ไหม ผมไม่รู้เนี่ยโอ้โหตัวกูเด่นสุดตะงางามสุดๆโหวตเลยอีโมดนี่โบกมือให้คนดูโบกมือให้คนดู คนนี้ไม่โหวตให้หรอกไม่เอาคนนี้ก็ไม่โหวตให้หรอกโอ้โหคนนี้แต่งตัวได้ยอดเยี่ยมกูโหวตให้เลย คนอื่นแม่งแต่งตัวแบบไร้สาระสู้ผมกับคนนี้ไม่ได้ เราสองคนแม่งคู่กันปะ เกิดมาแบบคนคูลๆอะแต่งตัวแบบคูลๆ <laughs> winner คือ นี่เอ้ยไม่มีผมอยู่วันนี้ได้ไงพวกมึงโหวตอะไรกันเนี่ยเอ้ยอะไรมันต้องมีกูสิ มันเป็นไปไม่ได้อะฮัลโหล What the fuck อะไรเนี่ยโอ้แล้วคือไอ้พวกนี้แม่งเล่นนานแล้วไงกูไม่มีตังค์อ่ะกูไม่มีตังค์ซื้อของไงนี่มีลูกบอลอย่างนี้ด้วยเตะลูกบอลกัน นี่ไงโอ้โห เป็นนักฟุตบอลด้วยเป็นนักฟุตบอลด้วยกู โอ้โหนี่ชอบเลยฮิปเตอร์มันรียังไงมันรีได้ไหมนี่ไงถอด เอาให้หมด ไอชุดนี้ชุดฟรีใช่ไหมจำได้ ฮิปเตอร์ผมนึกออกแล้วว่าผมจะใส่อะไร ไอเม็กซิกันหายไปไหนวะมันอยู่ตรงไหนอะไอเม็กซิกันมันอยู่ตรงนี้ป่ะ ตรงไหนนะเม็กซิกันไอเม็กซิกันที่ผมดูตอนแรกนี่ไง เหลือตังค์อีก25พวกฮิปเตอร์พวกฮิปเตอร์ใส่หมวกไงวะ มันจะแบบผมอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่ผมนึกภาพออกนะแต่ผมอธิบายไม่ถูกเนี่ยแล้วกูมีตังค์อยู่25จะบ้าเหรอ ไอ้เหี้ย พวกฮิปเตอร์ฮิปเตอร์ มีคน hip hip เขาใส่นี้ด้วย ของถูก กูใส่ของหาของถูกๆใส่ก่อน ไอ้หมวกนี้แหละโอ้โหสุดเท่แล้วก็ อ๋ออันนี้ก็อ๋อเมื่อกี้เราเปิดโหมดอ๋อ ผมของโอ้ผม มันจำเป็นไหม ไม่จำเป็นผมจำเป็นอะไร ไม่จำเป็นหรอกมันไม่ต้องใส่ผม ใส่แว่นโอ้โหใส่แว่นคูลๆเลย มีตังค์20 บาทกูซื้อ แว่นอื่นได้ไหมเนี่ย อีมันทำไมมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้วะเนี่ย โอ้ใส่เกิน โอ้จบแล้ว หลังจากที่ตั้งดูมานะทำไมถอดนี้ไม่ได้อ๋อมันจะโป๊ใช่ไหม เปลี่ยนสินะ ต้องหากางเกงอะไรถูกๆที่พวกฮิปเตอร์ใส่กัน กูติดหนี้เพื่อน อะไรวะเนี่ยทำไมผมติดหนี้อ่ะ กูเสียตังค์อะไรกับอะไรเยอะๆวะ อันนี้ แมสโอ้จริงด้วย แย่แล้วผมหาชุดฟรีใส่ดีกว่าผมว่าไม่ได้ละ ชุดฟรี นี่ชุดโอ้ นี่เลยชุดนี้เลยกางเกงสุด ต้องใส่ขาสั้นนะพวกฮิปเตอร์ เสื้อไม่ต้องใส่หรอกกูคนกูไม่ใส่เสื้อกันหรอก แล้วก็อ๋อ อันนี้ไม่มีอะไร body face หน้ามีตังค์แค่12ซื้อหน้าอะไรได้บ้าง ดูเหมือนจะซื้อไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ซื้อนี้ได้ มันแยกความต่างไม่ได้ว่ะถึงซื้อไปผมใส่แมสไง ก็เพชรไม่มี แอนิเมชันไม่ต้องใส่หรอกกูไม่มีตังค์ โอ้ผมแต่งตัวเสร็จแล้วผมแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวรอดูงานเริ่มได้เลยโอเคหลังจากที่เมื่อกี้ผมเตะบอลในล็อบบี้เป็นชาติเลยกว่าจะเตะเสร็จตอนนี้ผมมาแล้ว แล้วทุกโอ้ถ้าให้เลือกนะยังไงผมเขาก็เลือกผมอะ ให้ผมจะให้ดูมันนะคนที่ผมควรโหวตให้ผมโหวตให้คนนี้เลยคนนี้แม่งโคตร hipster hipster จัดจริงๆไอ้พวกนี้แม่งไม่เท่อะโอ้คนนี้เท่สุดละผมด้วย ยังไงทุกคนก็ต้องโหวตให้ผมจริงๆนะมีแค่5 คนเนี่ยยังไงก็โหวตให้ผมเพราะผมนั้นเท่ที่สุดในนี้แล้วไม่มีใครในนี้เท่กว่าผมอีกแล้วแบบเม็กซิกันเลยถ้าตานี้ไม่ชนะนะผมจบคลิปเลยจริงๆที่หนึ่งอยู่แล้วเอาจริงนะยังไงมันก็ กูว่าไม่รู้จะพูดอะไรแต่ผมว่าผมที่หนึ่งแหละ เพราะผมนั้นแต่งตัวได้เท่มาก โอเค